อยู่แล้ว ครับ อยู่แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ออกสายตื่นสายนะครับ ก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับเอ่อวันนี้มาดูกันว่า ผม จะได้กี่แต้ม ที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยี่ยวน้อยนะครับ สีแดง สีส้มสีส้มของนายโจนะครับ ก็ฝากผลงานสายบรรเลงนะครับ โอเคไป แต้มแรกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เหยี่ยวน้อยนะครับ โอ้ยฝากกบงานสายบรรเลงด้วยนะครับ อยู่แล้วครับ มาแล้วครับตีขึ้นฝั่งแล้วค่อยลากลงมานะครับ อยู่แล้วมาแล้วนะครับแต้มที่สองนะครับ เห็นไหม ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมา ปลาเขี้ยวมันยังเลี้ยวมากัดเห็นไหม ครับเหยี่ยวน้อยสีส้มนะครับสุดยอด โอเคครับ มาหาแต้มสามกันนะครับ ก็จะยังใช้ เหยี่ยวน้อยเหมือนเดิมนะครับ ว้าว เต็มคอครับ นะครับ แต้มที่สามมาแล้วนะครับ เต็มคอเลยนะครับ ว้าว น้อยสีแดงของนายโจ้ ปลาเขี้ยวยังเรือมากัดสุดยอด โอเคครับ ได้แล้วนะครับ นี่เลย ครับ แต้มที่สี่มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เหยี่ยวน้อยเหมือนเดิมนะครับ โอเค แต้มที่สี่มาเรื่อยๆ โอเคครับ กัดแล้วครับ อุ้ยโอ้ โอ้ จบข่าวเลยงาน แน่นอีกติ๊กเลย อ่ะเดี๋ยวไปปลด ก่อนนะครับพี่น้อง เหยื่อติด ป่ากัด ว่าติดคอนไหม ติดหน่อยเดียวหนึ่ง โอเคครับไป ไปต่อ ครับมองเก้าดักอะไรครับ ดักอะไรครับลุง
ลุงหูไม่ค่อยดีพูด
อ๋อดักอะไรฮะ ถังอะไรฮะ
เบ็ดเหรอข้ามฝั่งโน้นเหรอ
เปล่าฮะเนี่ยถังอะไรฮะ
อะไรไม่ดีเลย
ดักปลาหรือเปล่าครับ
อ๋อ ลงเบ็ดลงรอบไว้
อ๋อลงลอกไว้
รอบไปนู่นลงรอบไปตามเนี้ยปลามาเข้ามาช่อนอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่ติด
<laughs>
เอารอบไปเสือกเสือกไว้ไงยาวาปิดไว้
ครับ
เดี๋ยวไปเก็บยาวาให้เป็ดหน่อย
ครับ อ๋อครับลุง <laughs> โอ้ แตกแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวพาผมบอกไป แต้มห้ามาแล้วนะครับ เหยี่ยวน้อย แต้มห้า สุดๆเหยี่ยวน้อยนะโจ้ ไซส์โลด้วย อ่าไซส์สวยไซส์สวยอ่ะ อ่ะ ไซส์สวยเลยไม่ยอมกินเบ็ด
ออกมาจากในท่อ
ฮะ
ออกจากในท่อ
อยู่ในท่อ
เออ
ท่อตรงไหนฮะ
เนี่ยออกใต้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 ตรงจอก
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเนี่ย ตาย ตายด้วย คนแม่นปืน <laughs> ตีไปไม่ยอมกินเบ็ด ครับมาแล้วครับแต้มที่หกนะครับกว่าจะได้เล่นเอาสักบ่ายโมงกว่าแล้วครับ มันพญาเหยี่ยวนะครับ ครับพญาเหยี่ยวติดใบหลิวของน้าทูนนะครับ โอเคครับ แต้มที่เจ็ดแล้วนะครับ พญาเหยี่ยว ของนักทูนะครับ ติดใบหลิวครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เจ็ดแต้มนะครับ ก็ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงด้วยนะครับ มีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวังปลาเขี้ยวๆมันยังเร็วมากัดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ นะครับลองประกอบกันนะครับ เจ็ดแต้มนะครับ นะฮะ โอ้ย